สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องที่2นะครับ หน่วยที่2ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็นะครับเรื่องระบบสมการนะครับ เรื่องนี้เราก็จะได้เรียนนะครับ เกี่ยวกับการทบทวนนะครับ สมการเชิงเส้น2ตัวแปร แล้วก็ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะครับ แล้วก็มีโจทย์ปัญหานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรเนี้ยก็คือการแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง2ตัวแปรก็คือตัวแปร x นะครับแล้วก็ตัวแปร y นะครับและมีดีกรีของตัวแปรเป็น1นะครับ ซึ่งสมการเชิงเส้นนะครับจะออกมาอยู่ในรูปตัวแปรในรูปแบบทั่วไปตรงนี้ครับ แบบตรงนี้เนาะ ax บวก by บวก c นะครับ a b c เป็นค่าคงตัวนะครับ โดย a และ b ไม่เท่ากับ0พร้อมกันนะครับ หรือนะครับหรือนะครับเรามาเขียนใหม่เป็น y เท่ากับนะครับ ax บวก c นะครับตัวนี้นะครับ ส่วน b นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างกันเนาะ 3x บวก 2y บวก5เท่ากับ0นะครับ จะได้ว่า a เท่ากับ 3a นะครับ a b c นะครับ a จะติดอยู่หน้า x b จะติดอยู่หน้า y แล้วก็ c ก็คือเป็นค่าคงตัวนะครับ ข้อ 2 x ลบ7ลบ y x ลบ 7y ลบ10เท่ากับ0จะได้ว่า a เท่ากับ1นะ ถ้าไม่เขียนอย่างเงี้ยเท่ากับ1 b เท่ากับลบ7 c เท่ากับลบ10นะครับ ข้อ 3 3y ลบ 5x เท่ากับ3สังเกตนะครับสลับ x y เนาะดังนั้น a อยู่หน้า x เสมอดังนั้น a ก็คือลบ5 b คือ3นะครับแล้วก็ c คือลบ3นะครับทำไมถึงเป็นลบนะครับมันต้องมาฝั่งนี้เนาะต้องกลับด้านต้องเท่ากับ0นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับข้อ4นี้จะเป็นเศษส่วนนะครับ a b c ใช่ไหมครับ ข้อ 5 นี้อะไรจะหายไปครับ ข้อ 5 นี้มี b จะหายไปนะ y จะหายไป y กับ b จะหายไป ดังนั้นจะเห็นว่า a เท่ากับ 8 นะครับ b เท่ากับ 0 c เท่ากับ 12 นะครับ นี่ครับรูปสมการตัวนี้นะครับ a ใช่ไหมครับ b อยู่ไหน b เท่ากับลบ1ใช่ไหมครับ b ต้องมาฝั่งนี้นะครับ c เท่ากับ 2 นะครับ คู่อันดับนะครับ จากการสอดคล้องตัวนี้นะครับ ก็จะให้ตัว x เนี่ยแทนด้วย a นะครับ x เนี่ยมันจะเป็น x y นะครับ เป็นคู่อันดับ x y อย่างนี้นะครับ ดูตัวอย่างเลยนะครับ สมการตัวนี้นะครับ ให้ง่ายที่สุดเราต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบ y เท่ากับใช่ไหมครับ y เท่ากับยังไงนะครับผมจะเขียนตรงนี้ก่อนเนาะ 2x บวก y ลบ4เท่ากับ0ก็จัดรูปใหม่เนาะ 2x บวก y เท่ากับ 4 ถูกไหมครับ y เท่ากับ4ลบ 2x ถูกไหมครับ y เท่ากับ4ลบ 2x ทีนี้เมื่อได้ค่านะครับ จัดรูปตัวนี้ได้แล้ว เราก็แทนค่า x แทนค่า x แทนค่าเป็นอะไร ให้ x เท่ากับลบ1 x เท่ากับลบ1จะได้ว่า y เท่ากับ4ลบ2คูณลบ1ใช่ไหมครับลบ2คูณลบ1ก็เท่ากับ6บวก2ใช่ไหมครับเนี่ย y เท่ากับ6นี่ก็จะมาดูตรงนี้ แล้วถ้าเกิด y เท่ากับ0ล่ะ x เท่ากับ0ล่ะ x เท่ากับ0ก็เราก็มาจัดดูใหม่ x เท่ากับ0 x เท่ากับ0ก็จะได้ว่านะครับ y เท่ากับ4ลบ2คูณ0เท่ากับ y เท่ากับ y เท่ากับ4ลบ0ดังนั้น y เท่ากับ4นี่เองนะครับ อันนี้คือการจัดรูปนะครับ แล้วก็สร้างคู่อันดับนี่ครับคู่อันดับแรกนี่คู่อันดับที่1คืออะไรครับลบ1กับ6คู่อันดับที่2คือ0กับ4คู่อันดับที่3คือ1กับ2คู่อันดับที่4คือ2กับ0คู่อันดับที่5คือ3กับลบ2อย่างเงี้ยครับ นี่เมื่อได้คู่อันดับแล้วเราก็ไปเขียนกราฟ เขียนกราฟปุ๊บลงจุด x เป็นลบ1เนาะ x เป็นลบ1อยู่ตัวนี้ x เป็นลบ1 y เป็น6 x เป็น0 y เป็น4 x เป็น1 y เป็น2 x เป็น2 y เป็น0ใช่ไหมครับ x เป็น3 y เป็นลบ2 x เป็น4 y เป็นลบ4นะครับ จากนั้นขีดเส้น ขีดเส้น ขีดเส้น ขีดเส้นสร้างกราฟนะครับ กราฟนี้ก็จะชื่อว่า กราฟของสมการ 2x บวก y ลบ4เท่ากับ 0 นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะให้แนะนำเนื้อหาประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ